สวัสดีครับ วันนี้ก็เจอกับโอโอมอีกแล้วนะครับ อยู่ที่เต็นท์รถสุพจน์มอเตอร์เซลนะครับ ก็วันนี้นะครับ อ่าโอโอมนะครับก็มีรถมานำเสนอนะครับหนึ่งคันนะครับเพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะครับคันนี้นะครับเป็นโตโยต้านะครับวีโก้สมาร์ทแคปปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ คันนี้ อยากจะบอกว่า ท่านลูกค้าท่านใดที่ได้ไปเนี่ยคุ้มมากๆนะครับเป็นโตโยต้าวีโก้สมาร์ทแคปปี สองพันสิบเอ็ด ราคาอยู่ที่ สี่แสนแปดพัน บาทเท่านั้นนะครับคันนี้ก็ออกรถศูนย์บาทนะครับออกรถศูนย์บาทนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะพาดูนะครับว่าพิเศษยังไงบ้างนะครับ ดูนะครับ นี่เฉพาะด้านหน้านะครับ เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับ อ่าไฟคู่หน้าโปรเจคเตอร์นะครับไฟเลี้ยวอ่าเป็นหลอด แอล อี ดี นะครับมีสปอตไลท์คู่ล่างนะครับ ที่พิเศษก็คืออาจจะมีชุดแต่งก็คืออ่าแต่นะครับแต่ก้นหอยนะครับแล้วก็จะมีลำโพงนะครับจะมีลำโพงอยู่ด้านหน้าด้วยนะครับเดี๋ยวค่อยไปดูด้านในตอนนี้เราดูอ่าภายภายนอกรอบคันกันก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับเป็น โตโยต้า วีโก้ Smart Cab ตัว Prerunner นะครับปี สองพันสิบเอ็ด นะครับแต่งเป็นอ่ายีราฟแคระนะครับมีลูกค้าหลายท่านที่ว่าสอบถามเข้ามาที่ชอบแนวนี้ก็รีบมาจับได้นะครับคันนี้ย้ำเลยนะครับออกรถศูนย์บาทราคาอยู่ที่ สี่แสนแปดพัน เท่านั้นมาพร้อมแม็กซิ่งยางใหม่นะครับแม็กซิ่งยางใหม่ทั้งสี่เส้นเลยนะครับสภาพสวยมากๆนะครับ สภาพสวยมากๆนะครับ ดูได้นะครับ ไฟนะครับไฟเลี้ยวที่กระจกหามองข้างนะครับแต่งด้วยสีสันสวยงามนะครับเป็นหลอด แอล อี ดี ด้วยนะครับสภาพสวยเลยนะครับ อ่าเรามาดูนะครับเรามาดูรอบคันกันก่อนนะครับ สภาพเดิมๆบางๆทั้งคันนะครับ คันนี้นะครับคนสบายๆนะครับอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นนะครับอ่าเรามาดูนะครับด้านหลังนะครับ เป็น อ่าเป็นหลอด แอล อี ดี โคมดำนะครับอ่าหลอด แอล อี ดี โคมดำนะครับสภาพสวยมากนะครับสภาพสวยมากๆคันนี้บอกว่าจัดได้ จัดจัดทรงจัดแต่งมา อย่างลงตัวเลยนะครับสภาพสวยจริงๆนะครับ ดูนะครับเป็นปลายท่อแต่งนะครับเดินท่อแหล่ทั้งเส้นนะครับเดินท่อสเตนเลสนะ ทั้งเส้นนะครับสภาพสวยมากนะครับ สภาพเดิมๆนะครับอ่ะเรามาดูรอบๆคันกันก่อนนะครับ มาพร้อมแม็กซิ่งยางใหม่นะครับสภาพสวยเลยนะครับ สภาพสวยมากๆนะครับดูนะครับมีสปอยเลอร์ตรงนี้ด้วยนะครับชุดแต่งนะครับเอาใจวัยรุ่นนะครับจัดไปนะครับจัดเต็มเลยนะครับ สภาพสวยๆนะครับ เดี๋ยวผมจะพาชมภายในรถนะครับ อ่าเดี๋ยวเราไปดูภายในรถกันนะครับ ชมสภาพภายในรถนะครับห้องโดยสารกันนะครับ สภาพเนี่ยอย่างที่บอกว่ารถคันนี้นะครับ จัดแต่งจัดทรงนะครับสวยมากนะครับไม่ว่าจะเป็นภายนอกที่เราชมมาเมื่อกี้นะครับส่วนภายในนะครับมาพร้อมเครื่องเสียงจัดเต็มนะครับมีดอกลำโพงเนี่ย ฝั่งประตูซ้ายขวาเนี่ยเต็มเลยนะครับ มาพร้อมอ่าดอกเบสนะครับ sub bass นะครับ ตัวนี้นะครับ สิบสอง นิ้วคู่หนึ่งนะครับ ขึ้นแผงนะครับ power สามตัวนะครับ สภาพสวยมากนะครับ สภาพ จอเป็นจอ touch screen นะครับ มีรีโมทให้ด้วยนะครับ มีรีโมทให้ด้วยนะครับ มาพร้อม Defi นะครับ ชุดแต่ง Defi อีก หก ตัวนะครับ แล้วก็มี อ่าบูทตัวนี้อีก หนึ่งตัวนะครับ สภาพเรามาดูนะครับ สภาพห้องเครื่องอ่าโตโยต้าวีโก้สมาร์ทแคป เครื่อง สองจุดห้า นะครับ เครื่อง สองจุดห้า ดีเซลนะครับ สภาพสวยๆนะครับ เป็นโตโยต้าวีโก้วีโก้สมาร์ทแคปนะครับ ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ เครื่องยนต์ สองจุดห้า นะครับ สองพันห้าร้อยซีซีดีเซลนะครับ เครื่องยนต์ดีเซลนะครับ สภาพห้องเครื่องนะครับ ใหม่มากๆนะครับ สภาพเดิมๆนะครับ เครื่องก็ไม่เคยแกะไม่เคยทำนะครับ ลูกค้าท่านใดที่ชอบ อ่าวีโก้สมาร์ทแคปแนวนี้นะครับ เป็นยีราฟแคระนะครับ ปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ ราคาอยู่ที่ สี่แสนแปดพัน บาทเท่านั้น คันนี้ก็ออกรถศูนย์บาทนะครับ พร้อมโปรโมชั่นของแถมอีกมากมายนะครับ ลูกค้าก็สามารถติดตามได้ในเพจนะครับ ครับส่วนลูกค้าท่านใดที่ชอบแนวนี้ก็รีบเข้ามาดูนะครับ รีบเข้ามาดูได้นะครับ
ผมโคตรวิบวับวิบวับผู้หญิงอยากจะเข้ามาจับเยอะจนผมปวดขมับ Man she loves my drip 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 drip.